สวัสดีกันยามบ่ายครับสวัสดีทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ อู้ ยังอยู่กันหน้างาน ทีมงานเท่าหนึ่งครับกับงานโครงการของหลวงเย้โครงการของหลวง งานสะหลวงครับ ตอนนี้ก็อู้มาได้ไวมากเลยครับ เมื่อเช้านี้ยังอยู่นู้นอยู่เลย ตอนบ่ายมาอยู่นี่แล้วเอ้า เขาทำอะไรน่ะ ฮะ เฮ้ย โอ้พ่อใหญ่ เจ้าหาปลาบ่ โอ้ ระวังเด้อ คนขับแมคโครไม่เห็นเด้ <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้จะเหวี่ยงกันเสร็จแล้วสองคันเด้อ โอ้เหล่าน้อยก็ยังเช่นเคยครับสบายกวยเปตุ้ยดีตุ้ยดีตุ้ยดีนู่นแหละ หลับปุ้ยเลย เออ อ่าอย่าไปแกล้งตาเขาเด้จานสน นั่นนั่นนั่นเห็นไหม มาใกล้ไม่ได้เนี่ยดูดูดู เฮ้ อาจารย์สับสนนี่ ดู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  เอออาการดีดว่ะ <laughs> โอ้ หู ถือว่าไปได้ไวมากครับ ดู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 เอาเอาเอา โอ้จับมือจับมืออ่าโอเคโอเคโอเคโอ้ โอเคโอเคโอเค ขอจับมือขอจับมือ อ่าจวดจวดหน่อยนะ <laughs> อาจารย์ชูก็อยู่ฝั่งนู้นครับ อู้ ปลาอะไรอ่ะ โอ้พ่อใหญ่ ปลาอย่างนี่ โอ้ ได้ปลาด้วยเหรออ๋อเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อใหญ่ตรงนี้เดี๋ยวรถมันสิทับ นี่ โอ้ ถือว่าจวดมากครับ โอ้หอย มีทั้งหอยทั้งปลาเลย โอ้ ดูดู ว้า อย่า น่ะน่ะอยู่ใกล้ไม่ได้นะน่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 ะ ดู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  ดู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  อาจารย์สนนี่ เอ๊เจ้านี่ ติดเชื้อหัวหน้าจุลเอ้ยไม่ใช่ติดเชื้ออาจารย์ชูบ่ อู้ ได้ปลามั้งไหมนี่มีปลาไหลมั้งไหมนี่ โอ้ พ่อใหญ่วานแหบ่ เออ ปลา อาจารย์สน อาจารย์สับสน <laughs> ไม่รู้สับสนเรื่องอะไรไม่รู้ นี่ครับ ก็ทำการ ขุด ล่วงหน้าอาจารย์ชูไปก่อนอาจารย์ชูตามหลังไป นี่ นี่ อยู่ใกล้สองอาจารย์ไม่ได้เลยครับ อู้มีปลาไหลบ้างไหมนี่ฮะอาจารย์ อ่า ขยายคันครับงาน อู้ถือว่าไปได้ไวนะครับนี่ครึ่งวันครับ สองคันไปได้เร็วมาก เว้ย เฮ้ย โอ้ ชูพี่ชู เฮ้ย มาทางนู้นทางนู้นก็แกล้งมาทางนี้ทางนี้ก็แกล้งเลย อืม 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 มันเริ่มจะระแวงหน้าหลังอะไรได้บาดนี่นะ เอออาการไหนเนี่ยวันนี้ฮะ อาการยังไงสองอาจารย์เนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้เลย มาทางนู้นทางนู้นก็แกล้งมาทางนี้ทางนี้ก็แกล้ง ดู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 พี่เลยอ่ะ ดู โอ้ย นี่นี่เฮ้ย จำไว้คนเรานะจำไว้จานชูจำไว้ มาฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็แกล้งครับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็แกล้งเอ๊ะนัดกันแกล้งหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละครับการทำงานครับอย่าไปซีเรียสครับคงมีใครเครียดกันมั่งเขาว่าอย่างนั้นตามสไตล์ของเขาแหละ แต่อ่า อาจารย์ชูเนี่ยติดแบบการแกล้งมาจากหัวนัดกรุย การเวียงโครน ก็อาจารย์ชูก็ให้อาจารย์สนเปิดหน้าไปให้ก่อนครับอาจารย์ชูบอกว่าจะตามหลัง ถือว่าไปได้ไวนะครับนี่ วันนี้ถือว่าไปได้ไวมากครับ แป๊บเดียวเองมาถึงนี่แล้วตอนบ่าย มาดูอาจารย์สนต่อครับ อาจารย์สับสน อาจารย์สนวิ่งหน้าตั้ง นี่ ร้อยยี่ปะทะสองร้อย เราต้องหนีก่อนไม่งั้นเราโดนแน่ ก็จะประมาณนี้ครับสะ ไปได้ไวมาก โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ